ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ร้านกาแฟนายูงนะครับ เป็นร้านกาแฟเล็กๆนะครับที่ เอ่อ จะเป็นทางไป เอ่อ หมู่บ้านคีรีวงกตนะครับ ในอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบพายุเข้าอ่ะ ฝนมันตกแบบ ตกจริงจัง แต่ไม่ตกหนักนะ ตกแบบ ทั้งวัน หยุดได้แป๊บนึงก็เอาอีกแล้วอะไรเงี้ย มันหายใจได้แป๊บเดียวก็ตกอีกแล้ว แต่บรรยากาศโดยรวมถือว่า <clears throat> โอเคนะ บรรยากาศดีนะ อาจจะมีแฉะๆบ้าง ผมว่ามันเป็นธรรมชาติของ ของหน้าฝนนะ ยิ่งมีพายุเข้ามาก็ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ดูแย่เท่าไหร่ มันกลับทำให้ต้นไม้ เขียวชอุ่มแล้วก็ โอเคเลยนะ ทุกอย่างมันแบบ ดูเขียวไปหมดเลย อยากเห็นหมอก เห็นหมอกทั้งวันทีเนี้ย หมอกทั้งวันจริงๆ ดีละ ก็เดี๋ยว ไปหาแหล่งท่องเที่ยวที่อื่นต่อ ตามมา ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่จุดชมวิวหนองปลาบึก เราเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะ หลังจากที่เราขึ้นไปที่ จุดชมวิว ทะเลหมอกภูหนองนะครับ ก็ตะกี้ชุ่มฉ่ำมากอ่ะ เปียกทั้งชุดเลย ก็เลยถือโอกาสเปลี่ยนชุดเลยนะ เปลี่ยนองค์ทรงเครื่องใหม่หมด เป็นอีกวิวหนึ่งที่แปลกตานะ เราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้นะ ทั้งที่เราก็เคยขับผ่านแล้วก็ไม่ไม่ทันได้แวะด้วย ที่นี่จะมีร้านกาแฟน่านั่งเยอะมากนะ เลียบแม่น้ำโขงไปวิวสวยร้านกาแฟร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารตามสั่งวิวดีมากวิวดีงามมาก ตรงนี้เป็นจุดชมวิวหนองปลาบึกใช่ไหมตรงนู้นที่เห็นเนี่ย ตรงที่เห็นนั่นคือจุดชมวิวพันโขงแปดไคล้ ก็คือจะมีเกาะแก่ง อยู่ตาม ลำน้ำโขงเนี่ยนะ วิวดีจัง ดีมากมันดีมากมันดีงามมาก เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะเราก็จะ ไปที่วัดถ้ำคีรีบรรพต เป็นวัดเก่าแก่เป็นวัดที่เป็นเหมืองทองแดงเก่าเป็นเหมืองทองแดงโบราณที่ตอนนี้ก็ยัง เขายังเก็บอนุรักษ์ไว้อยู่นะเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูกัน ให้ดูวิวนี้ก่อนดีกว่า วันนี้อากาศดีอ่ะฟินมากๆ ลื่นลื่นมีลื่นมีลื่น มีลื่นมีลื่นนิดหน่อยนะ เนี่ยไป อลังการมาก จริงๆถ้าตอนน้ำลดเนี่ยเราจะเห็นเป็นแก่งๆเนี่ยเยอะมากนะครับแบบเยอะแบบเยอะจริงๆจังๆเลยอ่ะ ตอนนี้น้ำขึ้นนะ คือวิวมันสวยมากอ่ะได้ดูวิว แบบเป็นไง สวยมาก นู่น อากาศดีมาก อากาศดีแบบคือแบบ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาคือมันดีมากๆมันฟินมากมันไม่ร้อนมันไม่ได้หนาวเกินไปมันกำลังสบายๆนะ ไปดูดิ กับวิวที่เห็น ตอนนี้เรามา แวะกันที่ครัวภูหนองนะว่าจะนั่งกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกกันก่อนนะ ให้ดูบรรยากาศ ข้างหน้าเป็นจุดชมวิว หนองปลาบึก ข้างหลังนี่พันขดแสนไคนะให้ดูวิวร้านนี้ เราไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน วิวสวยมาก ให้ดูหมอกให้ดูหมอก เห็นไหม หมอกลอยๆบนภูหนองเฟี้ยวๆเก๋ๆแล้วก็หมอกบนภูเขาฝั่งประเทศสปป.ลาวนะไกลๆนู้น เอาอร่อยอร่อยเลยนะแม่ นั่งกินข้าวดีกว่า ถนนเส้นนี้ที่เราเห็นนะครับก็คือทางที่จะเข้าไปอุทยานนายูงน้ำโสมนะครับ ก็จากนี้ก็ประมาณสักกิโลนิดๆนะฮะก็จะถึงปากทางเข้าอุทยานแล้วนะครับ ก็แหล่งท่องเที่ยวที่นี่จะมีจุดชมวิวผาแดงนะครับ แล้วก็น้ำตกยูงทองที่สวยๆนะครับ ไม่ไกลจากอุทยานเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็เป็นอีกอุทยานหนึ่งที่เรายังไม่เคยมาเลยนะ ผมว่าโอ้โหแต่น้ำแดงนะ แอบมีน้ำแดงนิดๆนะฮะ เหมือนแฟนต้าเลย <laughs> ป่ะไปดูนะครับ ที่เราเห็นภูเขาทั้งลูกข้างหน้านี้นะฮะ เอ่อ คืออุทยาน อุทยานนายูง น้ำโสมนะครับ ก็วันนี้เรามาเนี่ยผิดจังหวะไปนิดนึงนะ ตรงที่ว่าเรามาตอนที่อุทยานเนี่ยเขาปิดละ ปิดสี่โมงเย็นนะครับ แล้วก็เขากลัวว่านักท่องเที่ยวอย่างเราเนี่ย จะ ขึ้นไปข้างบนไม่ทัน นะครับ เพราะวันนี้มีลูกหมาด้วย ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย เดี๋ยวจะโดนรถทับ ลูกหมาลูกหมา ด้านหลังเห็นไหม บรรยากาศดีอ่ะเดี๋ยว ให้ดูให้ดู ให้ดูมุมนี้ดีกว่านะ คือผมว่ามัน จริงๆตรงเนี้ยมันจะใกล้กับเรียกว่าอะไรนะ มันจะใกล้กับหมู่บ้านคีรีวงกตนะฮะ ก็ห่างจากตรงนี้ประมาณสักสี่สิบกว่ากิโลนะฮะ เสียดายด้านบนเราอยากจะไปผาแดงมากเลย แล้วก็มีน้ำตกยูงทอง แต่ก็เห็นเขาเจ้าที่เขาบอกว่ามันต้องเดินใช้เวลาเดินค่อนข้างพอสมควรเลยนะ เขาก็เลยแบบกลัวว่าเราจะลงมาไม่ทันก็เลย ไม่ได้ขึ้นก็จบข่าว เอาเป็นว่าตอนนี้เรามาเห็นละ ไว้มีโอกาสกลับมา